สวัสดีครับ ผมประวิทย์ โรจนพฤกษ์กลับมาพบกับรายการ GeoPolitics กันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2568 ก็อีกประมาณ 3 วันเศษๆนะครับนายโดนัลด์ทรัมป์ก็จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งที่ 2 เป็นสมัยที่ 2 นะฮะ วันนี้ก็เลยอยากจะคุยทั้งกึ่งหนักกึ่งเบา เรื่อยๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่าน ตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับเรา ดูเรื่องเกร็ดต่างๆเกี่ยวกับนายโดนัลด์ทรัมป์อย่างที่หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับท่านผู้ชมคงได้เห็นว่าช่วง ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีดราม่ากันหลายเรื่อง อันที่คนอาจจะพูดมากที่สุดก็คือนายประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งจะสิ้นสุด หน้าที่ในอีก 2-3 วันได้ประกาศว่าทางรัฐบาลได้ประสบความสำเร็จในการที่จะผลักดันให้เกิดข้อตกลง ยุติการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะครับ ซึ่งณเวลานี้ วันนี้เย็นวันนี้เนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ได้ชัวร์ 100% นะครับเพราะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาอิสราเอลก็ ใส่เข้าไปอีกรอบหนักทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 71 คนนะครับ การ ความแน่นอนว่าจะมีการเซ็นสัญญาก่อนวันที่ 20 หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งหลังวัน 20 ทันทีหรือเปล่ายังไม่ชัวร์ 100% นะครับเท่าที่ทราบ จะต้องจับตาวันต่อวันแล้วก็อย่างที่กล่าวนะครับในเมื่อวานมีผู้เสียชีวิตเพิ่มไปอีก 71 คนเนี่ยก็ทำให้เกิดความโกรธแค้นเกลียดชังเพิ่มขึ้นจากฝั่ง ชาว ปาเลสไตน์นะครับในกาซาและก็ชาวอาหรับทั่วไปแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจ ก็คือความพยายามของนายโจไบเดนหรือประธานาธิบดีโจไบเดนที่จะเคลมว่านี่คือผลงาน หลักชิ้นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะ สิ้นสุด การดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งเป็นดราม่าเพราะว่ามีนักข่าวถามตอนปลายว่าตกลงเครดิตที่จะได้เนี่ยมันควรจะเป็นเครดิตของประธานาธิบดีไบเดนหรือว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์เพราะว่าในการเจรจาครั้งนี้เนี่ยนอกจากมีประเทศอย่าง อียิปต์แล้วก็ คาตาร์เข้าร่วมด้วยเนี่ย ตัว transition team เนี่ยหรือ ทีมที่ ดูแลเรื่องการเปลี่ยนผ่านถ่ายโอนอำนาจของนายโดนัลด์ทรัมป์ได้มีส่วนร่วมไป เจรจาด้วยร่วมกับ ทางทีมของรัฐบาลของนายโจไบเดนนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องถกเถียงกันว่าตกลง จริงๆแล้วเครดิตควรจะตกอยู่ที่ใครถ้าเซ็นในที่สุดนะครับแล้ว นายโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาเคลมก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะประกาศในแถลงข่าวด้วยซ้ำไปนะครับเมื่อ2วันที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่า มัน มีเขาเรียกอะไรนะฮะดราม่านาทีสุดท้ายในช่วงเปลี่ยนผ่านแต่ว่าอย่างไรก็ตามชัดเจนนะครับสัญญาณทุกอย่างก็ชัดเจนว่า ประธานาธิบดีไบเดนก็ พูดย้ำหลายครั้งแล้วด้วยว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านที่ เรียบ หรือราบรื่นนะครับเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีสหรัฐควรจะทำเพราะฉะนั้นตอนนี้โฟกัสจึงมากลับมาอยู่ที่ในโดนัลด์ทรัมป์และ ความรู้สึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน อเมริกาและโลกในอีก4ปีข้างหน้านับตั้งแต่วัน จันทร์หน้าซึ่งจริงๆถ้านับเป็นเวลากรุงเทพนะครับ นายโดนัลด์ทรัมป์จะสาบานตนประมาณ เวลาประมาณเที่ยงคืนของ วัน คืนวันจันทร์ก็คือเช้าตรู่เช้าก็คือก่อน1 นาฬิกานะครับของวันอังคารในเวลากรุงเทพนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่ผมจะลืมซึ่งในวันนั้นทางข่าวสดผมจะมาเป็นล่ามแปลสด ตัวสุนทรพจน์นะครับ ที่นายโดนัลด์ทรัมป์จะให้หลังจากสาบานตนเป็นประธานาธิบดี เป็นครั้งที่2นะครับทางรายการเราจะเริ่มใน Facebook แล้วก็ออนไลน์ของข่าวสด เป็นณเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ 11:30 น.ของคืนวันจันทร์ที่ 20 นะครับแล้วก็จะมีแขกรับเชิญ เข้ามาเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจะมาคุยเรื่อง อเมริกานะครับและบทบาทอเมริกาต่อเอเชียรวมถึงประเทศไทยว่าจะเปลี่ยนอย่างไรเปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไรด้วยนะครับก็ติดตามได้นะครับในคืนวันจันทร์ส่วนวันนี้ผมก็กลับเข้ามาเรื่องว่าตกลง มันมีเกร็ดก่อนที่จะคุยถึงเกร็ดในโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งเดี๋ยวจะอ้างอิงจากหนังสือที่เป็นหนังสือประเภทที่อ่านง่ายแล้วก็อ่านทั่วไปเป็นหนึ่งในหนังสือที่พิมพ์ช่วงในโดนัลด์ทรัมป์หาเสียงนะครับโดย กลุ่มเป้าหมายของผู้อ่านก็คือคนที่ คิดอาจจะ ปลื้มนายโดนัลด์ทรัมป์หรือสงสัยว่าควรจะเลือกนายโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่าเป็นพูดง่ายๆก็คือมันไม่ใช่หนังสือแบบที่อ่านแบบซีเรียสแล้วก็แบ่งย่อยมีเกร็ดอะไรที่น่าสนใจซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บตกมาอ่านแต่ว่าจะก่อนหน้านั้น ขอกลับไปพูดถึงเรื่อง ที่นายโดนัลด์ทรัมป์พูดว่าอยากจะได้ปานามาเอยกรีนแลนด์เอยแล้วก็อยากจะให้ แคนาดาเป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐอเมริกานะครับก็เกิด reaction มากมายนะครับ ตัวนายกรัฐมนตรีของแคนาดานะครับก็ได้ออกมาพูดแล้วว่ามันไม่มีวันเกิดขึ้นได้เด็ดขาดนะครับพูดค่อนข้างชัดเจน ส่วน ซึ่งแคนาดาผมคิดว่ายังไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ เพราะคนแคนาดาทั้งหมดก็คงส่วนใหญ่ก็คงไม่มีใครเอาด้วย แต่ที่น่าเป็นห่วงคือกรีนแลนด์นะครับในกรณีกรีนแลนด์แล้วก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเรื่องเม็กซิโกนะครับอ่าวเม็กซิโกที่เรียก Gulf of Mexico ที่นายโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็น Gulf of America นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าตัวประธานาธิบดีของเม็กซิโกก็ออกมาออกแถลงข่าว แล้วก็บอกว่าชื่อ Gulf of Mexico เนี่ยมันมีมาตั้งประมาณเกือบ 400 ปีแล้วนะฮะในแผนที่เก่า และถ้าจะเปลี่ยนชื่ออะไรเนี่ยควรจะเปลี่ยนอเมริกาเป็นเม็กซิกันอเมริกาแทนที่จะเป็น North America นะครับเพราะว่าดินแดนจำนวนมากในทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา ทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะรัฐอย่างเท็กซัส หรือแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเม็กซิโกมาก่อนนะครับ แต่ที่เกิด ความเป็นห่วงอย่างค่อนข้างชัดเจนก็คือเรื่องกรีนแลนด์นะครับกรีนแลนด์เนี่ยเป็น อาณาเขตที่อยู่ภายใต้การปกครองของประเทศเดนมาร์กนะครับ จริงๆก็คือเป็น เขตปกครองส่วนหนึ่งของเดนมาร์กซึ่งไม่ได้อยู่ติดกับตัวประเทศเดนมาร์กโดยตรงนะครับ ซึ่งทำไม นายโดนัลด์ทรัมป์จึงสนใจกรีนแลนด์นะครับเหตุผลหลักๆก็เป็นเรื่องของ การแข่งขันเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับและการแข่งขันที่จะเข้มข้นขึ้นหลังในบริเวณขั้วโลกเหนือนะครับ
Having to do with books and records, and Biden had many more, and he wasn't protected by the Presidential Records Act, I don't
หลัง จาก การคาดการณ์ว่าน้ำ แข็ง ในขั้วโลกเหนือจะละลายเพิ่มขึ้น เรื่อยๆจนอาจจะเกิดเส้นทาง
All of that fake stuff that took the lives of people, I mean, literally destroyed people.
เดินเรือใหม่นะครับตัด ออกจากทางญี่ปุ่นหรือ
People are destroyed because of what they did.
ไซบีเรียเนี่ย ก้าวข้ามไปแล้วไปทางอเมริกาได้เลย
Destroyed.
โดยไม่ต้องไปอ้อม เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรื่อง Missile Defense System ก็คือการติดตั้ง missile ซึ่งจริงๆสหรัฐอเมริกามีฐานทัพอยู่ที่นั่นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าไปขอใช้ที่เขานะครับทางตอนเหนือของกรีนแลนด์แต่ว่า นายทรัมป์บอกว่าเนี่ยถ้าได้เนี่ยจะดีเลยเพราะมันเขาอยู่ใกล้ลองนึกภาพนะครับกรีนแลนด์ก็ไม่ได้ไกลจากรัสเซียเท่าไหร่นะครับใกล้ขั้วโลกเหนือแล้วก็ติดกับยุโรปนะครับแล้วในแง่ของทรัพยากรธรรมชาติก็มีแหล่งน้ำมันนะครับแล้วก๊าซน้ำมันนะครับแล้วก็ พวกสิ่งที่เขาเรียกว่า rare earth minerals นะครับหรือพวกแร่ธาตุ ที่หายากที่ใช้ทำไปที่มีนัยสำคัญในการใช้ผลิต พวก ไมโครชิปอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ผลกระทบไม่ได้แค่เดนมาร์กนะครับแต่ว่าทั้ง EU เลยนะครับที่ผมอ่านข่าวมาก็คือพวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหภาพยุโรปก็แสดงความ รู้สึกไม่พอใจและรู้สึกว่ามันผิดเพี้ยนอย่างยิ่งที่อยู่ๆนายทรัมป์บอกว่าอยากจะ ได้กรีนแลนด์มาเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ซึ่งนักข่าวได้ถามนายโดนัลด์ทรัมป์ด้วยซ้ำไปนะครับว่า นั่นแปลว่า เราอาจจะ อาจจะมีการใช้ ยืนยันถามว่ายืนยันได้หรือไม่ว่าจะไม่มีการใช้กำลังทหาร นะครับแล้วนายโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่า จะไม่ใช้กำลังทหารในการ ขยายอาณาเขต หรือยึดดินแดนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าทรัมป์พูดอย่างนี้ก็คล้ายๆกับว่าขู่เลยด้วยซ้ำไปว่าถ้าจำเป็นก็อาจจะต้องส่งกำลังไปยึดเลยหรือเปล่า อันนี้ก็เลยนำมาสู่การวิเคราะห์นะครับอย่าง Financial Times ของประเทศอังกฤษก็วิเคราะห์ในฉบับวันที่ 12 ถึง 10 11 ถึง 12 นะครับฉบับ Weekend ที่ผ่านมา ก็มีการ มี บทความน่าสนใจนะนี่อันนึงนะครับ ชื่อว่า The Art of Dealing with Trump นะครับ หนึ่งหน้าเกือบหนึ่งหน้าเลยนะครับ เต็ม12ส่วน3ก็เป็นการวิเคราะห์และสัมภาษณ์คนหลายคนนะครับ ว่าเฮ้ยตกลงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาก็พยายามจะตีความว่านี่โดนัลด์ทรัมป์พูดเช่นนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าอยากจะบ้าหรือมีเจตนาที่จะไปยึดจริง ๆ หรือต้องการที่จะปั่นกระแสให้ตนเป็นข่าว นะครับมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมันมีหลายมุมมองที่เสนออยู่ในตรงนี้ ก็คือมันเป็นการเริ่มต้นการต่อรอง คล้ายๆกับว่าอย่างเรื่องกรีนแลนด์เนี่ยมีการวิเคราะห์ ไว้ว่า อาจจะไม่ได้ไปยึดกรีนแลนด์หรืออะไรหรอกครับ แต่มันจะเริ่มมันเป็นการเปิด kick off นะครับให้มีการต่อรอง ซึ่งอาจจะนำไปสู่การที่สหรัฐอเมริกาอาจจะได้สิทธิ์ในที่สุด ไม่ใช่ไปยึดแต่บอกว่าโอเคงั้นเอาสัมปทานไปไหมไป เจาะหาแร่ธาตุน้ำมันอะไรต่างๆ แล้วก็ให้ แบ่งกำไรส่วนหนึ่งให้กับกรีนแลนด์นะครับ หรือ เป็น อาจนำไปสู่การเซ็นสัญญา ระหว่างกรีนแลนด์หรือเดนมาร์กนะครับกับสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะผูกขาดว่าโอเคประเทศอื่นห้ามนอกจากเดนมาร์กกับ สหรัฐอเมริกาห้ามมาตั้งฐานทัพหรืออะไรในกรีนแลนด์เป็นต้นนะครับพูดง่ายถ้ามองเหมือนกับการต่อรองราคาก็แบบต่อรองราคาแบบที่ คนไทยบางคนก็อาจจะไล่ออกไปเลยก็คือแบบต่อสมมติถ้าของราคา 2,000 บาทก็คือต่อขอ 200 ได้ไหม <laughs> นะครับ ก็คือนั่นคือสิ่งที่ทรัมป์ทำก็คือให้ช็อกไปก่อน แล้วให้คนเหล่านั้นเนี่ยมองว่านั่นคือ worst case scenario คือสิ่งเลวร้ายสุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่เขามีความสนใจ เพราะฉะนั้นมีอะไรจะ offer ได้ไหมที่จะ compromise ออกมาในทำนองนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมอยากจะเข้ามาในช่วงครึ่งหลังของรายการ อยากจะเข้ามาอ่าน หรือเสนอเกร็ดคร่าวๆเกี่ยวกับนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่มันจะโยงกับประวัติที่อาจจะ ที่ผมคิดว่าอาจจะน่าสนใจและน่าจะ เขาเรียกอะไรน่าจะนำไปสู่ความเข้าใจ ต่อ ตัวในโดนัลด์ทรัมป์ได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ เรื่อง หลายท่านคงทราบว่า นายโดนัลด์ทรัมป์พ่อเนี่ยเป็นนัก ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งคนหนึ่งในนิวยอร์กนะครับแล้ว มุมมองหนึ่งก็บอกว่าในหนังสือเรื่องบัญชีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคล้ายๆกับมีปม ที่พ่อเนี่ยเลี้ยงแบบ เลี้ยงดูแบบดุพอสมควรนะครับแล้วเขา ก็คือเป็นปมที่นำมาสู่ บุคลิกภาพที่ก้าวร้าวอะไรต่างๆในปัจจุบันนี้อธิบายได้โดยต้องกลับไปดูว่านายโดนัลด์ทรัมป์ เติบโตมาอย่างไรหรือได้รับการเลี้ยงดูจากบิดาอย่างไรนะครับอีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่อง ตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะครับที่ UPenn ที่ Wharton School of น่าจะ Business Administration นะครับ อ๋อไม่ใช่ตอนที่เรียนBachelor of Science Economics นะครับ ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยเขาเคยพูดในหนังสือปี 1987 The Art of the Deal นะครับ ว่าจริงไม่ได้สนใจเลยเรื่องเรียนว่ามันสำคัญแค่ไหน แล้วตอนไปเรียนที่วอร์ตันก็บอกว่าไม่ได้รู้สึก ทึ่งกับ คนที่มีดีกรีสูงๆ หรือได้คะแนนดีๆนะครับ แต่ตอนหลังก็บอกว่าแต่ตัวเองก็เปลี่ยนใจเพราะว่าตอนหลังนี่ก็รู้สึกว่ามันช่วย networking ได้นะครับ เพราะ background ของตัวเองที่จบโรงเรียน ที่เป็นหนึ่งใน Ivy League นะครับเป็นหนึ่งในมหาลัยของ Ivy League ซึ่งน่าสนใจนะครับ อย่างที่ทุกคนคงทราบนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมักใช้ภาษา ง่ายๆ เป็นภาษาชาวบ้าน ไม่ได้ใช้ภาษาเหมือนนักวิชาการหรือผู้ที่มีการศึกษา ดีเป็นพิเศษหรือดี ของ ในหมู่คนสหรัฐอเมริกาหรือคนอเมริกันนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะกลายเป็นจุดแข็งได้เป็นผมว่าเป็นจุดแข็งของนายโดนัลด์ทรัมป์ด้วยซ้ำไปเพราะทำให้คนธรรมดาที่เป็นชนชั้นแรงงาน คนยากคนจน คนทั่วไปรู้สึกว่าฟังและเข้าใจได้ง่ายเลย แล้วก็เป็นภาษาที่ใช้เหมือนกับพวกเขานะครับ เรื่องแต่งงานอันนี้เรื่องน่าสนใจนะครับ เรื่องแต่งงานแล้วมีลูกเพราะมีลูกหลายคนมาก แล้วก็แต่งงานไปหลายรอบ สิ่งที่น่าสนใจที่อ่านก็คือนายโดนัลด์ทรัมป์เคยพูดว่า มีลูกหลายคนเนี่ยก็ที่คิดว่าเป็นข้อดีก็คืออย่างน้อย คาดว่าในที่สุดสักคนก็จะเหมือนเขาเหมือนกับถอด พิมพ์มาเหมือนเขานะครับการที่มีลูกหลายคนก็ดีกว่ามีแค่คนเดียวหรือ2คน เพราะว่าอันนั้นเราก็ไม่รู้ว่าลูกจะออกมาแล้วจะ ถูกใจตัว พ่อหรือเปล่านะครับ แล้ว ไอ้แง่มุมเรื่องธุรกิจนี่น่าสนใจนะครับ มันมีข้อมูลน่าสนใจอย่างเช่นว่าตอนช่วงแต่งงานกับ ตอนที่โดนัลด์ทรัมป์ยังแต่งงานอยู่ กับอีวังกานะครับคือภรรยาคนแรกนะครับซึ่งแต่งงานไปตั้งแต่ต่อช่วงปี 1981 นะครับแล้วอยู่ ไป นานเหมือนกันนะครับอีวังกา ตอนนั้นเนี่ยข้อมูลที่ได้ที่น่าสนใจก็คือว่าทรัมป์เนี่ยมีแรงจูงใจมี incentive นะครับหรือมีสิ่งจูงใจให้ภรรยาตอนนั้นด้วยซ้ำไปว่าเวลาคลอดลูกมาคนนึงเขาจะมีโบนัสให้กับภรรยาในช่วงนั้นเป็นเงิน 250,000 เหรียญสหรัฐนะครับก็ถ้าช่วงตอนนั้นก็คงเยอะกว่าในปัจจุบันนะแต่ถ้าแม้กระทั่งคิดตอนนี้ก็ตกประมาณ 250,000 คูณ 3 เข้าไปก็ประมาณล้าน10 ล้านบาท เศษๆนะครับ แต่ว่าจริงๆมันต้องเยอะกว่านั้นเพราะว่านั่นมันคือเราต้องคิดปรับค่าครองชีพอะไรต่างๆค่าเงิน ดอลลาร์กลับไปในปีช่วงทศวรรษ 1980 อันนี้ก็เป็นผมว่ามันสะท้อนและบอกอะไรได้เกี่ยวกับนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับขอไล่ไป เรื่อยๆทรัมป์ เป็นคนที่ คือผูกติดกับชื่อตัวเองมากนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือบางคนก็มองว่าเป็นคนที่อีโก้จัดหรืออะไรต่างๆเพราะว่า องค์กรหรือบริษัทเนี่ยเปลี่ยนเป็นชื่อ Trump Organization ในช่วงทรัมป์นะครับก่อนหน้านั้นไม่ได้ชื่อนี้ตอนสมัยบิดาที่แต่งตั้งทรัมป์เป็น CEO แล้วก็ ให้ลูกชายคนนี้เนี่ยจัดการ บริหารบริษัทต่อชื่อถูก rename หรือเปลี่ยนใหม่เนี่ยในปี 1973 นะครับแล้วจริงๆทรัมป์ก็ทำหลายอย่างนะครับ ทำธุรกิจมาหลายอย่างที่หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับมีแม้กระทั่งมีสายการบินนะครับทำไปแล้วก็เจ๊งไปแล้วนะครับทรัมป์ สายการบินมีแม้กระทั่งร้านสเต็กครับเคยเปิดร้านสเต็กชื่อทรัมป์เหมือนกันทรัมป์สเต็กเจ๊งไปแล้ววอดก้าทรัมป์วอดก้าก็มีนะครับใครเคย ซึ่งมาก่อนการมากเลยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้วอดก้า เป็นที่นิยมกันเดี๋ยวนี้มีวอดก้าหลาย flavor ใช่ไหมทำขายกันนี่ไม่ได้อันนี้คงไม่โดนอะไรนะเพราะมันเจ๊งไปแล้ว <laughs> วอดก้าก็ต้องขวดสีทองเลยนะครับซึ่งทรัมป์จะชอบสีทองเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าออฟฟิศทรัมป์ผมเคยเข้าแวบๆเข้าไปนะครับตอนมีโอกาสไปนิวยอร์กช่วงปี 2500 2017 นะครับคริสตศักราช 2017 ทรัมป์ทาวเวอร์น่าสนใจมากที่อยู่ติดกับถนน ที่ติดกับตึกทิฟฟานี่นะครับ มันมี escalator มีบันไดเลื่อนและไอ้บันไดเลื่อนโลหะต่างๆก็จะชุบทองนะครับก็คือมัน จะเรียกอะไรครับเป็นรสนิยมที่ หรูหราแบบสไตล์เศรษฐีใหม่แบบสไตล์ ตะวันออกกลางอะไรทำนองนั้นนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจคนก็ วิพากษ์วิจารณ์ในทรัมป์ร้านสเต็กที่เจ๊งที่เปิดปี 2007 นะครับทรัมป์สเต็กเหตุผลที่ สุดท้ายต้องปิดลงไปหรือขายไม่ดีก็เพราะว่าปรากฏว่าทางรัฐบาลพบว่า มาตรฐานเรื่องความสะอาดนี่ต่ำ <laughs> กว่ามาตรฐาน อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะครับ ตีความกันเองนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ฝรั่งเขาเรียกว่า vanity project นะครับทำแม้กระทั่งบริษัทที่คล้ายๆกับเป็นบริษัทออนไลน์นะครับในปี 2006 นะครับเขาเรียก gotrump.com คล้ายๆกับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวของไทยมันเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวช็อปไม่ใช่ชื่ออะไรนะที่เวลา booking แล้วก็ได้ทั้ง ตั๋วทั้งที่พัก Agoda ยิ่งกว่า Agoda มันออกทำนองนั้นแหละครับ แต่อาจจะมีไกด์อะไรเสร็จนะครับ ชื่อ gotrump.com นะครับ ปี 2006 นะครับ สักพัก ก็เจ๊งนะครับ แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับทรัมป์คาสิโนนะครับทรัมป์ทัชมาฮาลนะครับที่โคนีไอแลนด์ นะครับโอ้ทรัมป์ทัชมาฮาลนี่น่าถ้าใครในยุคนั้นเคยไป ก็ น่าสนใจ มันก็บอกอะไรเกี่ยวกับตัวทรัมป์ได้มากนะครับ อีกอย่างที่อยากจะ เล่าเป็นเกร็ดเพิ่มเติมก็คือว่า ในโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็เคยออกแบบหนังมาหลายเรื่องนะครับ ใครจำได้เรื่อง Home Alone ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ Home Alone ตอนไหนทรัมป์ก็เคยออกนะครับ เพราะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยใช้สื่อ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังภาพยนตร์หรืออะไรนะครับ ค่อนข้างเก่ง นะครับ ทุกในหนังสือเล่มนี้กล่าวว่าเอาเข้าจริงเนี่ยทรัมป์เริ่มมีความคิดเรื่องว่าจะทำให้อเมริกายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ในปี 2011 นะครับ ซึ่งทรัมป์ได้เขียนหนังสือนะครับ ชื่อว่า Time to Get Tough Making America Number One Again ซึ่งตอนนั้นเป็นที่น่าสนใจนะทรัมป์ก็ยังยืนยันในช่วงนั้นว่ามันไม่จำเป็นเขาไม่ได้สนใจอยากจะลงสมัครเป็นประธานาธิบดีหรือมาเล่นเป็นนักการเมืองนะครับ แล้วเอาเข้าจริงทรัมป์เคยเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตเลยด้วยซ้ำไปนะครับ และเคยแสดงความชื่นชมในฮิลลารีนางฮิลลารีคลินตันด้วยซ้ำไป แต่ว่าทรัมป์ก็พูดเหมือนกับทิ้ง ไว้ตอนนั้นว่าแต่ถ้า ไม่มีใครทำนะครับ แล้วดูแล้วอเมริกาจะถดถอยไปเรื่อยๆ เขาจะต้องทำนะครับ ขอ quote เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Somebody has to do something or this country is not going to be a very great country for long นะครับเขาบอกต้องมีใครสักคนเนี่ยทำอะไรสักอย่างนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วประเทศนี้จะไม่เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มากไปยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ไปอีกนาน อีก จะเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ไปอีกได้ไม่ได้อีกไม่นานนะครับ ซึ่งก็ในที่สุดก็นำไปสู่การที่ทรัมป์ตัดสินใจ ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในรอบแรกนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่า อยากจะ quote ทรัมป์นะครับตั้งแต่รอบแรกเขาบอกว่า "I don't want to be a president" ผมไม่อยากเป็นประธานาธิบดี "I'm 100% sure I had changed my mind only if I saw this country continue to go down the tubes." อันนี้คือสิ่งที่ทรัมป์พูดไปในปี 1990 มีความคิดเช่นนั้นมานานแล้ว 1990 ปีนี้ก็ 30 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ชัดเจนว่าทรัมป์ยังเชื่ออีกว่าอเมริกาเนี่ยควรจะยิ่งใหญ่ อีกครั้งหรือยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้ควรจะมี อาณาเขต ใหญ่กว่า ปัจจุบันนะครับ ส่วน 4 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็คือเราก็คงต้องมานั่งวิเคราะห์กัน ล่าสุดนี้มีการวิเคราะห์กันด้วยซ้ำไปว่านายเอลอน มัสก์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเรียกว่าที่ปรึกษาอันดับหนึ่ง นะครับของนายโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นเจ้าของ เทสลานะครับ แล้วก็ Twitter หรือ X นะครับ น่าจะไป <laughs> ความสัมพันธ์เขากับนายโดนัลด์ทรัมป์น่าจะพังแบบเละในเวลาไม่นานหรอกครับ เพราะทั้งสองคนในอีโก้แบบสุดๆ ก็ลองดูไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าทางEU นี่มีการวิพากษ์วิจารณ์หรือวิเคราะห์ไปด้วยซ้ำไปว่าจะทำอย่างไร react กับนายอีลอน มัสก์อย่างไร เพราะว่านายอีลอนมัสก์แสดงความเห็นอะไรต่างๆ ไปหลายอย่างแล้วนะครับในเกี่ยวกับทางยุโรปเกี่ยวกับอังกฤษว่าการเมืองควรจะเป็นอย่างไร จน ตัว Chancellor ของเยอรมันนะครับ ออกมาบอกว่าเนี่ยอย่าไป feed the troll คืออย่าไป ต่อว่าต่อความกับไอ้พวกนี้มันเหมือนกับเด็กเขาเรียกอะไรเหมือนกับเด็ก เด็กเกรียนนะครับค่อยๆนิ่งนิ่งไว้แล้วก็ดีลกับทรัมป์ทรัมป์อยากจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับในหลายหลายเสียงมองว่าจะเอาเข้าจริงค่อยไปดีลกับทีมของทรัมป์ที่เข้ามาคุยเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าเรื่อง security เรื่องอะไรกันดีกว่า เพราะว่าพวกทีมเหล่านั้นเท่าที่ดู นิ่งและมีเหตุผลมากกว่านายโดนัลด์ทรัมป์สิ่งที่นายโดนัลด์ทรัมป์พูดอาจจะเป็นแค่เพื่อหาคะแนนสนับสนุนทำให้คนที่สนับสนุนทรัมป์รู้สึกหัวใจ ฟูนะครับเพราะเห็นผู้นำสหรัฐที่สามารถพูดอะไรก็ได้ กลางๆอะไรก็ได้ในระดับโลกโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีราคาอะไรที่ต้องจ่ายนะครับ ก็เราคงจะต้องติดตามดูกันต่อเพราะว่าผลกระทบต่อไทยมีโดยตรงเลยนะครับ ผมอยากจะปิดท้ายกลับมาเรื่องบทความใน FT ว่ามีนักวิเคราะห์คนหนึ่งก็เลยบอกว่าวิธีที่ดีลกับนายโดนัลด์ทรัมป์ที่น่าจะมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือวิธีที่นายชินโซอาเบะนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่ถูก ลอบสังหารจนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เคยปฏิบัติต่อนายโดนัลด์ทรัมป์โทรศัพท์ไปคุยเป็นประจำบินไปเล่นกอล์ฟที่สหรัฐอเมริกาเชิญมาญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่าช่วงที่นายอาเบะเป็นนายกรัฐมนตรีและนายโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีรอบแรกเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกาดีมาก สิ่งที่ ผู้นำ ต่างชาติควรจะทำก็คือพัฒนาหรือ สร้างความสัมพันธ์ ส่วนตัวระหว่างตนเองกับนายโดนัลด์ทรัมป์ให้ดีนะครับก็ต้องจับตาดูเพราะว่าล่าสุด ข้อมูลล่าสุดเรื่องพิธีสาบานตนเนี่ยทางจีนก็ยังรู้สึกไม่ลงตัวนะครับว่าจะส่งใครมาเพราะในขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์ได้ส่งเทียบเชิญให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไป เยือนไปร่วมพิธีซึ่งทางจีนก็บอกแล้วว่าจะส่งตัวแทนไปแต่มีการเถียงกันแม้กระทั่งว่าตัวแทนระดับไหนถึงจะทำให้นายโดนัลด์ทรัมป์รู้สึกพอใจแบบไม่ต้องเสียหน้านะครับก็มีการ วิเคราะห์กันออกมาแล้วว่าถ้าเป็นนายหวังอี้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนจะไม่ดีพอเพราะเป็น รากฐานคือหวังอี้เป็น career diplomat เป็นนักการทูตไม่ใช่แบบผู้มีอำนาจเขาต้องการคล้ายๆกับเบอร์2ที่ไม่ใช่เบอร์2ทำตำแหน่งนะครับแต่ว่ามือขวาหรือมือซ้ายของนายสีไปก็ต้องจับตาดูซึ่งเรื่องเหล่านี้เดี๋ยวเราคงจะได้คุยกันก่อนพิธีคืนวันที่จะมีพิธีสาบานตนในวันจันทร์ที่จะถึงนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วยังไงพบกันในรายการพิเศษ ดึกหน่อยนะครับแต่ก็มาดูว่านายโดนัลด์ทรัมป์จะพูดอะไรเพราะสิ่งที่นายโดนัลด์ทรัมป์พูดในวันนั้นผมเชื่อว่าก็จะ ทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่า อเมริกาในอีก4ปีข้างหน้าและโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ผมประวิทย์ โรจนพฤกษ์ขอขอบคุณท่านผู้ชมแล้วพบกัน ถ้าไม่วันจันทร์ก็วันศุกร์หน้าสวัสดีครับ